วิธีการทำความสะอาดคอกจิ้งหรีด แบบง่ายๆนะครับ แค่สามขั้นตอนนะครับ ก็คือกวาดเช็ดถูล้างนะครับ รับรองได้เลยว่า สะอาด แน่นอนนะครับ นะครับ สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ สี่ขั้นตอนนะครับ คือกวาดล้างเช็ดถูนะครับ นะครับ วิธีด้านหน้านะครับ ในในการรักษาความสะอาดคอกจิ้งหรีดนะครับ ก่อนที่จะ เลี้ยงจิ้งหรีดชุดต่อไปนะครับ ซึ่งมีอะไรบ้างนั้นก็ติดตามในคลิปเลยนะครับ นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็ เราเอาน้ำนะครับ ฉีดนะครับ ฉีดตามซอกซอกมุมนะครับ ของบ่อนะครับ เพื่อให้เศษ เอ่อสกปรกออกให้หมดนะครับ ตามซอกมุมนะครับ พวกไอ้แมงมุมอะไรที่อยู่นะครับ ให้ออกออกให้หมดเลยนะครับ นะครับ ล้าง ล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกคือล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนนะครับ ล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วเราก็เอาแฟบลงนะครับ แล้วก็ถู นะครับ นี่นะครับขั้นที่สองนะครับ ก็คือเราเอา แฟบนะครับ ลงแล้วก็ถูให้สะอาดนะครับ ข้างๆนะครับ ข้างๆบ่อให้สะอาดเลยนะครับ นะครับแล้วก็ต่อไปก็เราก็เอา น้ำนะครับ ไอ้น้ำมาฉีดให้สะอาดนะครับสักสองสามรอบนะครับ ขั้นต่อไปก็คือการล้างไอ้ น้ำแฟบออกนะครับ สักสองสามน้ำนะครับ เพื่อไม่ให้มีกลิ่นแฟบนะครับ ครับ ให้ล้างให้สะอาดเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะไม่ตักน้ำทิ้งนะครับ นี่คือรอบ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 ที่สามนะครับ นะครับ ให้ให้ให้มันสะอาดที่สุดนะครับ นะครับ ให้ล้างน้ำเปล่าสัก สามสี่น้ำนะครับ เมื่อเราตักน้ำเสร็จหมดแล้วนะครับ นะครับ ต่อไปก็เราก็ เอ่อตากลมไว้นะครับ สักสองถึงสามวันนะครับ จากนั้นเราก็จะมาจัดแผง แผงไข่ต่อนะครับ เพื่อเลี้ยงชุดต่อไปนะครับ ก็วิธีการเลี้ยง วิธีการเอ่อล้างบ่อนะครับ ง่ายๆก็แค่นี้แหละครับ ไม่ไม่ยากเกินไปนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ